สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nui san in Tokyo นะครับ เย้ สำหรับใครที่ติดตามดูคลิปวิดีโอของหนุ่ยนะครับตั้งแต่อดีตจนถึงตอนนี้แล้วยังไม่ได้กด Subscribe หรือกดติดตามนะก็ก็ฝากกดติดตามนะครับกด Subscribe ให้หนุ่ยด้วยนะครับเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้กับหนุ่ยนะครับในการทำคลิปวิดีโอดีๆต่อไปแล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆที่หนุ่ยจะทำออกมาด้วยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะหนุ่ยก็จะมารีวิวการสมัครบัตรเครดิตในญี่ปุ่นนะครับนั่นก็คือ Rakuten card นะอันนี้เป็นบัตรเครดิตของ Rakuten นะครับถามว่าหนุ่ยสมัครบัตรเครดิตมาทำไมเพราะว่าหนุ่ยมีธุรกรรมที่จะต้องทำในญี่ปุ่นนะครับแล้วก็ถามว่าหนุ่ยมีบัตรอะไรเยอะแยะแค่ไหนนะครับเยอะไหมอ่ะก็เยอะอยู่นะถามว่ามันมีความจำเป็นไหมก็มีความจำเป็นในการที่เราจะเขาเรียกว่าจะหยิบบัตรไหนมาจ่ายเพื่อที่จะได้มันก็จะได้สะดวกอะไรเงี้ยนะครับเริ่มแรกเลยเนี่ยก่อนหน้านี้หนุ่ยเคยรีวิวบัตรตัวอ่า Planet เอส ซี บี กับกรุงไทย Travel Card แล้วใช่ไหมครับซึ่งอันนั้นน่ะมันเป็นบัตรที่เราสมัครจากที่ไทยใช่ป่ะแล้วคราวนี้เนี่ยไอ้บัตรต่างๆเหล่านั้นเนี่ยมันสามารถที่จะจ่ายเงินด้วยสกุลเงินต่างประเทศนะซึ่งมันไม่ใช่เฉพาะที่ญี่ปุ่นนะมันก็จะมี เงินปอนด์ก็จ่ายได้เงิน ยู เอส ดอลลาร์ก็จ่ายได้นะฮะแล้วก็ยังมีเงินสกุลอื่นๆอีกมากมายนะครับซึ่งเราสามารถที่จะไปสมัครกันนะสมัครเสร็จแล้วเราก็หลักการอะไรต่างๆของมันเนี่ยเราสามารถที่จะไปดูในคลิปวิดีโอก่อนๆที่หนุ่ยรีวิวไปแล้วนะครับก็คือสองตัวนี้นั่นคือเริ่มแรกที่หนุ่ยใช้นะฮะแล้วก็ด้วยความที่อันนี้มันใช้จากเงินที่ไทยถูกป่ะเออแล้วตอนหลังเนี่ยมันหนุ่ยได้รับทุนเงินทุนจากรัฐบาลญี่ปุ่นเพราะฉะนั้นหนุ่ยต้องใช้เงินในญี่ปุ่นเราไม่สามารถที่จะแบบโอนไปโอนกลับคือมันโอนได้แต่ว่ามันก็เสียตังค่าธรรมเนียมอะไรต่างๆเยอะเพราะฉะนั้นมันไม่คุ้มกันใช่ไหมครับตอนหลังเนี่ยหนุ่ยก็เลยมีการใช้เปลี่ยนมาใช้ตัวนี้ อ่าเป็น ไลน์ Pay อ่าบัตรบัตร ไลน์ Prepaid Card เนี่ยตัวนี้มันก็จะเป็นของ เจ ซี บี ใช่ไหมซึ่งหลักการมันก็คล้ายๆกับไอ้บัตรพวกเอ่อ Planet เอส ซี บี อะไรพวกนี้แหละมันก็คือเราต้องมีกระเป๋าเงินอยู่ก่อนใช่ไหมเราเติมเงินเข้าไปในกระเป๋าเงินเสร็จปุ๊บไอ้บัตรเนี้ยมันก็จะเป็นเหมือนสื่อกลางที่เราแค่เอาไปรูดเอาไป จ่ายสินค้าอะไรต่างๆมันก็จะดึงเงินจากตรงนั้นออกมาใช้นั่นเองนะฮะแล้วคราวนี้เนี่ย ถามว่ามันดีไหมมันก็ดีมันก็ได้ point ได้อะไรต่างๆมากมายแต่ถามว่ามันมีข้อจำกัดไหมก็มีนะครับเนื่องจากว่าไอเนี่ยมันไม่ใช่บัตรเครดิตจริงๆทุกคนมันเป็นแค่บัตรเติมเงินอ่ะแต่ว่ามันเป็นของ Japan Credit Bureau ก็จริงอะไรอย่างนี้แต่ว่าถามว่าบางบางธุรกรรมเนี่ยเราเอ่อไม่สามารถที่จะใช้เจ้าเนี่ยเป็นบัตรเครดิตได้นะครับเพราะฉะนั้นการมีบัตรเครดิตในญี่ปุ่นก็ถือว่าดีเพราะมันก็จะได้ทำธุรกรรมต่างๆได้ครอบคลุมมากยิ่งขึ้นแล้วก็มันถามว่ามันได้แต้มไหมมันก็จะได้แต้มด้วยคล้ายๆบัตรเครดิตที่ไทยเลยนะครับแล้วก็แถมมันก็ฟรีค่าธรรมเนียมอีกด้วยนะฮะถามว่าหนุ่ยมีบัตรเครดิตแล้วไหมมีครับแต่ว่าเป็นบัตรเครดิตที่ไทยซึ่งหนุ่ยก็มีของนี่เลยธนาคารกรุงศรีอยุธยานะฮะอันนี้ก็จะเป็น Visa Platinum นะครับซึ่งอันนี้หนุ่ยก็มีแล้วก็สามารถใช้งานได้ตามปกติด้วยนะครับแต่ว่า ถามว่าถ้าหากว่าเราเอาบัตรที่ไทยมาใช้แล้วมันเกิดอะไรขึ้น อย่างที่หนุ่ยเคยอธิบายไปในคลิปเก่าแล้วนะครับ ในคลิปที่หนุ่ยโฆษณาตัวนี้นะ Planet เอส ซี บี อะไรพวกนี้กับกรุงไทย Travel Card เนี่ย อย่างที่บอกว่ามันจะต้องเสียค่าความเสี่ยงอัตราการแลกเปลี่ยนสกุลเงินต่างประเทศนะฮะ ซึ่งมันก็ประมาณ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับ ที่หนุ่ยถ้าหนุ่ยจำไม่ผิดนะ หนุ่ยก็เลยทำการสมัครบัตร Rakuten นะครับ ซึ่งคลิปนี้หนุ่ยก็จะมาไล่อธิบายนะครับ คือหนุ่ยสมัครอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้ว process เหลือแค่ขั้นสุดท้ายแล้ว แต่ว่าหนุ่ยก็จะมารีวิวให้เพื่อนๆดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ตั้งแต่แบบเริ่มต้นสมัครเลย แล้วเดี๋ยวก็จะได้ดูตอนได้บัตรมาแล้ว แล้วเราจะเอามาลงทะเบียนอะไรอย่างไรนะครับ ซึ่งอันนี้ง่ายมากทุกอย่างทำในอินเทอร์เน็ตนะครับ แล้วก็เพียงแต่ว่าเวลาเขามาส่งอะไรที่บ้านปุ๊บเราก็รอรับ รอรับเสร็จปุ๊บเราก็มาลงทะเบียนในอินเทอร์เน็ตก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะฮะ แล้วก็หนุ่ยเชื่อว่ามีหลาย ๆ ท่านที่ลงทะเบียนแล้วอาจจะไม่ผ่านอันนี้หนุ่ยก็ไม่แน่ใจ อันนี้ก็เป็น process ของทางธนาคารอะไรพวกนี้นะ เราก็ต้องไปดูกันอีกทีแต่ของหนุ่ยเนี่ยลงผ่านแล้วก็ไม่ได้มีการแบบว่าทักมาถามหรือโทรมาถามหรืออีเมลมาถามอะไรก็แล้วแต่ก็อันนี้ไม่ได้มีเลยนะครับ ก็คือแบบลงผ่านเว็บทุกอย่างผ่านเว็บหมดเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะว่าข้างในรายละเอียด detail การสมัครเป็นอย่างไรบ้างหน้าตาเว็บไซต์เป็นอย่างไรนะครับ ไปดูกันเลย โอเคสำหรับเริ่มแรกนะครับ เราก็เข้ามาที่เว็บไซต์ rakuten card dot co dot jp นะครับ โอเค หลังจากนั้นเราก็เข้าไปที่เมนูคาโดสกุรุนะครับ ก็เป็นเมนูที่เข้าไปแล้วเนี่ย มันก็จะเป็นในส่วนของหน้าการสมัครอะไรอย่างนี้นะ เราก็มาเลือกดูนะ มันก็จะมีบัตรหลายประเภทนะครับ แล้วก็มีทั้งที่ไม่เสียค่าธรรมเนียมก็มีและเสียค่าธรรมเนียมก็มีนะครับ ก็แล้วแต่ว่าเราจะเลือกสรรอะไรแบบไหนนะครับ ถ้าไม่เข้าใจ detail อะไรก็กดเป็น English version นั่นแหละครับ มันก็จะได้เข้าใจมากยิ่งขึ้นนะครับ แต่คราวนี้อ่ะเราก็มาดูนะ มันก็จะมี Rakuten card แบบปกติสีเทานะครับ ก็เป็นบัตรแบบสีทั่วไปนะ แล้วก็จะมี Rakuten Pink Card นะครับ เป็นสีชมพู มี Gold Card นะครับไอ้พวกนี้ก็จะเป็นมีค่าธรรมเนียมและ สองพันสองร้อย เยนนะครับ Tax included แล้ว แล้วก็มี Rakuten Premium Card Rakuten Bank Card นะครับ แล้วก็อื่นๆอีกมากมายนะครับ เราก็สามารถที่จะเลือกสมัครได้นะครับ ซึ่งตอนนั้นหนุ่ยเลือกสมัครเป็นเจ้าตัวนี้ ซึ่งตอนนั้นหนุ่ยเลือกสมัครแบบปกติไปนะครับ แล้วก็แล้วก็กดไปเลยคาโดซึกรุนะครับคาโดซึกรุเสร็จปุ๊บ มันก็จะเข้ามาหน้านี้นะครับ มันก็จะถามว่าเราเป็น Rakuten Member หรือเปล่านะครับ ถ้าเป็นก็กดว่าเป็น ถ้าไม่ได้เป็นก็กดว่าไม่ได้เป็น ในเคสของหนุ่ยหนุ่ยไม่ได้เป็นนะ หนุ่ยก็กด อ่าพอเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีให้เลือกนะครับ ตอนแรกมันก็จะมี brand selection ก่อนว่าเราจะเลือกให้มันเชื่อมโยงกับเจ้าไหนนะครับ ในส่วนของการตัดมันก็จะมี Visa มี Mastercard มี American Express นะครับ แล้วก็มีของ เจ ซี บี นะครับ เจ ซี บี ก็คือ Japan Credit Bureau นะ ซึ่งถามว่าถ้าคนที่อยู่อาศัยในญี่ปุ่นแล้วก็จะต้องใช้ในญี่ปุ่นเรื่อยๆอะไรเงี้ย ในความเห็นส่วนตัวของหนุ่ยเองคิดว่าใช้ เจ ซี บี ก็โอเคนะครับ ถือว่าโอเคแล้วนะ แต่แต่ว่าถ้าหากว่าใครอยากจะให้มันครอบคลุมนะ แบบใช้ไป all around the world นะครับ ใช้ Visa ก็สามารถทำได้นะครับ ก็สมมุติเราเลือก เจ ซี บี มันก็จะมี choice ต่างๆมากขึ้นนะ มันก็จะมี Rakuten card แบบที่เป็นรูปต่างๆนะ เป็นอ่าเป็นลายอะไรต่างๆ นี้เราก็สามารถที่จะเลือกได้นะ แต่ว่าจะมีค่าธรรมเนียมไม่มีค่าธรรมเนียมอะไรอย่างไรนี่ก็ต้องตรวจตรวจสอบแล้วก็เช็คข้อมูลดูกันดีๆอีกทีหนึ่งนะครับ สำหรับหนุ่ยเนี่ยเลือกแบบ normal design ไปนะ อันนี้เราก็มากรอก full name นะครับ อันนี้กรอกคันจิคันเขาเขียนว่าคันจิก็จริง แต่ว่าเราไม่มีชื่อคันจิใช่ไหมในฐานะชาวต่างชาติ เราก็กรอกเป็นภาษาอังกฤษนะครับ กรอกนามสกุลขึ้นก่อนนะครับ กรอกนามสกุลขึ้นก่อนแล้วก็กรอก ด้วยชื่อนะครับ ชื่อ แล้วก็ส่วนฟุริกานะนะครับ ก็กรอกเป็นตัวอักษรคาตาคานะลงไปนะครับ ในส่วนของ full name Roman letter นะครับ อันนี้เราก็กรอกไปอีกครั้งหนึ่ง บางทีมันอาจจะแปลงจากฟุริกานะมาให้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าอย่างไรเราก็มาตรวจสอบความถูกต้อง แล้วก็สามารถพิมพ์ใหม่ด้วยได้ด้วยตัวเองนะครับ ตรงนี้เลย แล้วก็ตรงนี้นะครับก็จะมีเลือกเพศนะครับ man or woman นะครับ ก็เลือกเพศไป เลือกวันเกิดนะครับ เลือกเบอร์โทรเบอร์โทรตัวนี้ก็ เราก็ใช้เบอร์โทรอาจจะใช้เบอร์โทรที่ติดต่อได้ก็ได้นะครับ เพราะว่าเขาบอกว่า we may contact you after enrolling นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราก็ เราก็ใส่เบอร์โทรที่สามารถที่จะติดต่อได้นะครับ แล้วก็ mail address นะครับ ก็ใช้เป็นอีเมลของเรานะครับ คอมพิวเตอร์ ส่วน mobile smartphone อะไรพวกนี้ก็คืออีเมลที่เราสมัครกับทางพวก สมาร์ทโฟนค่ายต่างๆ อะไรพวกนี้นะครับ เราก็สามารถที่จะกรอกไปในช่อง mobile smartphone ได้ แต่ถ้าหากว่ามันเป็นอีเมลที่เป็นแบบ at gmail at เอ่อน่าจะรวม Hotmail Yahoo iCloud อะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็กรอกไปในช่องที่เป็นคอมพิวเตอร์เนาะ Notice of เอ่อ Rakuten card หรือ Rakuten Point Card เนี่ย ก็เราจะรับหรือไม่รับก็ได้นะครับ ว่าแจ้งเตือนอะไรต่างๆนะครับ ถ้าหากว่า ถ้ารับอ่าก็คือจะได้รับ ยี่สิบ point นะครับ ก็คือได้ ยี่สิบ แต้มนะครับ ในการ์ดของเรานะ อันนี้ก็รับไปไม่เสียหายนะครับ คือมันเป็นเหมือนอีเมล magazine ที่เขาจะส่งมาในอีเมลของเรา แล้วคราวนี้เราก็จะเปิดดูอ่ามันมีข้อมูลโปรโมชั่น มีการเล่นรายการอะไรอย่างไรเนี่ยเราสามารถที่จะเข้าไปดูโฆษณาต่างๆ เหล่านั้นได้นะครับ แล้วก็เราสามารถที่จะยกเลิกได้เมื่อไหร่ก็ตามที่เราไม่อยากจะดูแล้วก็ได้นะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็มาดูตัว ที่อยู่ของเรานะครับ เราก็ใส่สมมุติว่า postal code ก็คือเลขรหัสไปรษณีย์นะครับ เราก็ใส่ลงไปปุ๊บ แล้วก็กด address search นะครับ มันก็จะขึ้นให้เลือกนะ เราก็เลือกเลือกเลือกไปตามที่อยู่ของเรานะครับ เราก็ใส่ให้เรียบร้อยนะครับ ก็อันนี้ก็อาจจะดูตามบัตรไซริวการ์ดก็ได้นะครับ หรือดูตามอะไรก็แล้วแต่ที่เราสามารถที่จะกรอกลงไปนะครับ ตามนี้เลย นะ อันนี้พอกรอกเสร็จแล้วอ่ะอันนี้อันนี้ให้กรอกเป็นคันจินะครับ ก็คือกรอกเป็นตัวคันจิจริง ๆ นะครับ ตามที่อยู่ ส่วนอันนี้ฟุริกานะนะครับ เราก็อาจจะกรอกแบบสั้นๆนะครับ ในส่วนของที่อยู่ของเราแต่กรอกเป็นตัวคำอ่านอะไรพวกนี้เนาะโอเค about your family นะครับ ก็อันนี้ก็ดูแล้วก็มาเช็คว่าอ่ามีคู่มีเขาเรียกว่าอะไร มีคู่หมั้นคู่สามีภรรยามีลูกไหมไม่มีลูกหรือว่าเดี่ยวหรือแยกจากครอบครัวหรือว่า เอ่อโสดอยู่กับครอบครัวอะไรอย่างนี้ก็เลือกไปตามสถานภาพนะครับ number of household นะครับ อยู่กับคนกี่คนนะ ถ้าอยู่คนเดียวอยู่สองคนอยู่สามคนในครอบครัวนะครับ living situation นะครับ living situation นี้ก็คือเรามาดูว่าเราอาศัยอยู่ที่ไหนนะครับ ถ้าเราอยู่ใน เช่าอพาร์ตเมนต์เราก็จะตอบ rental apartment ไปนะครับ resident years นะครับ ก็คือเราจะอยู่อาศัยเนี่ย หรือว่าเราเราอยู่อาศัยมานานเท่าไหร่อะไรเงี้ยนะ เราก็ตอบไปเลยว่า หนึ่ง ปีถึง สาม ปี สาม ปีถึง ห้า ปีอะไรเงี้ยเราก็สามารถตอบได้นะครับ หรือว่าอยู่น้อยกว่า หนึ่ง ปีเราก็ตอบเข้าไปได้นะครับ ส่วนอันนี้นะครับก็ payment of mortgage or rent ไม่แน่ใจว่าอ่านถูกหรือเปล่านะ แต่อันนี้เนี่ยมันก็จะเป็นว่าเราเช่าบ้านอยู่หรือเปล่าอะไรเงี้ย ถ้าหากว่ามีการเช่าบ้าน เช่าห้องอพาร์ตเมนต์อะไรเงี้ยก็ถือว่า with payment นะครับ แล้วก็ about workplace or school นะครับ ก็อันนี้เราเป็นสำหรับนักศึกษาหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ อ่า หรือว่าทำงานอยู่หรือเป็นนักศึกษา เราก็บอกว่าสมมุติหนุ่ยเป็นนักศึกษาหนุ่ยก็เป็นนักศึกษา ไม่สมมุตินะหนุ่ยเป็นนักศึกษาจริงๆ อ่า เราก็ตอบเข้าไปนะครับ แล้วก็ about personal income นะครับ อันนี้เขาพูดถึงเรื่องว่าถ้าหากว่ามีงานทำหรือว่ารวมไปถึงว่ามีพวกงานที่จ้างชั่วคราวเป็น temporary worker อะไรเงี้ย เช่นงาน part time อ่างาน part time job part time worker self employed rent income หรือว่าเป็นนายจ้างตัวเองอะไรพวกนี้ก็ถือว่าเป็น there is personal income นะครับ ก็คือมีรายได้เข้ามา แต่ว่าสำหรับของหนุ่ยเนี้ยหนุ่ยไม่ได้ทำงานเสริมอะไรเลยนะครับ ก็ได้มาแต่ทุนมงอะไรพวกนี้ก็ก็คือเรียนอย่างเดียวนะครับ แล้วก็ได้ทุนมา เพราะฉะนั้นหนุ่ยก็เป็นในหมวดของ no personal income เพราะหนุ่ยไม่ได้ทำงานนี่นาใช่ไหมหนุ่ยมาเรียนนะครับ โอเค แล้วก็ saving amount นะครับ เป็นวงเงินนั่นแหละนะ เพื่อเลือกจำนวนเงินที่ เราจะสามารถที่จะใช้ได้สำหรับการจ่ายเครดิตใน หนึ่ง ปีนะครับในในการ from the deposit amount ก็คือจากเงินฝากที่เรามีอะไรเงี้ยว่าสักเท่าไหร่เราก็คำนวณไปเล่นๆก็ได้ว่าแบบสมมุติว่าเราใช้เงินเดือนละแสน สมมุติใช้เงินเดือนละแสนเยน แล้วก็ใน หนึ่ง ปีนะครับ ก็คือประมาณหนึ่งล้านสองแสนเยนนะหนึ่งล้านสองแสนเยนมันก็จะอยู่ราวๆหนึ่งล้านถึง หนึ่งจุดเก้าเก้า ล้านนะครับเราก็กดเลือกเข้าไปเลยนะครับ บิลนะครับ เงินเก็บ เอ้ย บิล มันจะเก็บมาที่ไหนนะครับ จาก credit card มาส่งมาที่บ้านหรือที่ทำงาน เราก็เลือกตามใจชอบเลยนะครับ Purpose of use after joining the card นะครับ ก็คือเราใช้ทำอะไรนะครับ ก็เอามาใช้ในการซื้อของทั่วไป เราก็กด use for everyday shopping นะครับ ต่อมานะครับก็คือมีการกู้ยืมเงินจากบริษัทอื่นๆไหม ถ้าไม่มีก็กดไม่มีนะครับ จะสมัคร Edy Function Prepaid Electronic Money Function ไหม อันนี้มันก็ดีนะ Edy ก็มันก็จะมีการใช้จ่ายได้หลายร้านค้าอยู่เหมือนกันนะ เท่าที่หนุ่ยเคยเห็น เพราะฉะนั้นกดไปก็ไม่เสียหายนะครับ มันก็เป็นบัตร Prepaid Card คล้ายๆ LINE Prepaid Card อะไรพวกนี้แหละเนาะ ก็สมัครเข้าไปก็ได้นะครับ ฟรีนะ แล้วก็จะมี Auto Charge Setting นะครับ เหมือนแบบพวกถ้าหากว่าเงินมันเหลือน้อยกว่าเท่าไหร่ แล้วก็จะโอนไปในบัตร Edy สักเท่าไหร่อะไรเงี้ยเพื่อที่จะได้ใช้งานใช้เงินได้นะครับ ก็อันนี้ก็แล้วแต่จะสะดวกของแต่ละท่านเลยนะครับ Notice from Rakuten Edy จะรับไหมรับนะครับ อันนี้แล้วแต่เราเลยนะครับ เรื่องการแจ้งเตือนอะไรต่างๆ พวก Campaign Information นะครับ ในอีเมล แล้วก็ Usage Fee Payment Account นะครับ Account เนี่ยมันก็จะมีอยู่ สอง อย่างนะครับ ก็คือการ process ทางอินเทอร์เน็ต หรือว่า process ผ่านทางจดหมายนะครับ ถ้าหากผ่านทางจดหมายจะใช้เวลา หนึ่งถึงสอง เดือน แต่ถ้าหากทางอินเทอร์เน็ตก็จะใช้เวลารวดเร็วนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ now your procedure on internet ไปเลยนะครับ แล้วก็ให้เลือกนะครับว่าเราจะใช้ธนาคารอะไรนะครับ ใช้ธนาคารอะไรเราก็สามารถที่จะ process ได้เลยนะครับ อันนี้อย่างเช่นหนุ่ยใช้ของเอ่อ Japan Post Bank นะครับ หรือว่า Yucho ก็กดเข้าไปเลย แล้วก็พิน สี่ ตัวที่เราจะใช้ในการยืนยันตัวตนอะไรต่างๆนะครับ ก็สามารถที่จะใส่ในนี้ได้เลยนะครับ เวลาสมมุติว่าเราใช้การ์ดอะไรต่างๆเนี่ย มันก็จะมีกดพินยืนยันตัวตน สี่ ตัวเนี้ยเราก็ต้องกด เราก็ต้องจำให้ได้ด้วยนะครับ ก็ตั้งแล้วก็จำให้ได้ พอเรากรอกหน้านี้เสร็จปุ๊บ เรากดต่อไปปุ๊บนะครับ มันก็จะถามเกี่ยวกับ work นะครับ เกี่ยวกับการทำงานของเรานะครับ ถ้าเป็นสถานภาพนักศึกษาเขาก็จะถามว่าเราเรียนศึกษาอยู่ที่ไหนนะครับ อยู่ชั้นไหนแล้วนะครับ เรียนกี่ปีอะไรประมาณนี้แหละ น่าจะเป็น information เกี่ยวกับการเรียนนะครับ ที่หนุ่ยเคยกรอกไปแล้วนะ แล้วก็ ในส่วนต่อมาก็จะเป็น Rakuten Member นะครับ มันก็จะมีอาจจะมีให้ใส่ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมนิดหน่อยนะครับ เกี่ยวกับเอ่อหรือว่ามีการสมัครเอ่อ Member มันก็จะมี choice ให้เลือกแบบนิดหน่อยเป็นคำถามที่เกี่ยวกับ การสมัครบัตรนี่แหละนะครับ ก็เป็นคำถามทั่วไปนะไม่ได้ยากอะไรเป็นคำถามส่วนตัวเลย Account ต่อมานะครับ อันนี้ Account ก็จะเป็นเรื่องของบัญชีที่เราจะต้องทำการยืนยันนะครับ อันนี้เราก็ต้องมีข้อมูลอยู่ในตัวนะครับ เราก็ต้อง verify บัญชีอะไรต่างๆ ให้เรียบร้อยนะ เราก็กรอกไปว่าเราจะใช้บัญชีของยูโจอ่าเลขที่บัญชีอะไรเท่าไหร่ มีพินคืออะไรนะครับ มันก็ต้องยืนยันตัวตนให้เรียบร้อยในส่วนตรงนั้นนะครับ พอเสร็จปุ๊บ verify อะไรเสร็จปุ๊บ เราตรวจเช็คเสร็จ complete นะครับ อันนี้ก็เป็นการเสร็จสิ้นนะครับสำหรับการสมัคร Rakuten card นะครับ หลังจากที่สมัครเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะส่งเมลมานะครับในการยืนยัน เราก็ไปทำการยืนยันในเมลให้เรียบร้อยนะครับ ว่าเออเราได้รับเมลเรียบร้อยแล้วอะไรอย่างนี้ มันก็จะเป็นการยืนยันอีเมลอีกทีหนึ่งนะครับ พอยืนยันอีเมลเสร็จปุ๊บ เราก็ใช้เวลาในการรอนะครับ ในการที่เขาจะประมวลผลในการที่จะ approve นะครับ อนุมัติว่าจะออกบัตรให้เรานะครับ ซึ่งทั้งหมดแล้วเนี่ยกระบวนการออกบัตรเนี่ยเขาก็จะส่งอีเมลมาแจ้งเราเรื่อยๆนะครับ ว่าตอนนี้ถึงขั้นตอนไหนแล้วเราสามารถที่จะเช็คสถานะของอ่าบัตรของเราได้อย่างไรบ้างนะครับ ซึ่ง process ในการดำเนินการเนี่ยใช้เวลาประมาณ หนึ่ง อาทิตย์นะครับ ตั้งแต่สมัครเสร็จปุ๊บเนี่ยแล้วคราวนี้เราจะได้บัตรมาเนี่ยใช้เวลาประมาณ หนึ่ง อาทิตย์ ในส่วนของหนุ่ยไม่ถึง หนึ่ง อาทิตย์ด้วยนะครับ แล้วก็ตอนนี้เราก็ได้บัตรตัวนี้มาเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้พอพอเราได้บัตรมาคือเขาก็จะเหมือน tracking ตัวเอ่อเรียกว่าตัวจัดส่งที่เขาผ่านไปรษณีย์มาใช่ไหมถ้าหากว่ามันใกล้มาถึงบ้านเราแล้วเขาก็จะมีส่งอีเมลมาตัวหนึ่งเพื่อที่จะเป็นลิงก์เหมือนให้เราได้ลงทะเบียนบัตรเครดิตได้ด้วยตัวเราเองเลยนะครับ ผ่านทางช่องทางอินเทอร์เน็ตนะครับ อันนี้เราก็ เราก็จะมาแกะดูพร้อมๆกันเลยนะครับ ตอนนี้เราก็กำลังจะแกะ เอกสารออกมานะครับ จาก ซองก็จะเป็นเอกสารต่างๆนะครับ เบื้องต้นแล้วก็จะมีบัตรแนบมาพร้อมกันเลยนะครับ ประมาณนี้นะ ให้ดูเอียงๆให้ดูเอียงๆเพราะว่ามีเลขบัตรอะไรต่างๆอยู่บนนี้นะครับ อันนี้เขาก็จะมีระบุข้อมูลของเรานะครับ ก็จะมีชื่อนามสกุลนะครับ แล้วก็ มีพวกวันเดือนปีที่เริ่มใช้งานได้ แล้วก็ระยะเวลาการใช้งานนะครับ ทั้งหมดกี่ปีกี่ปีว่าไปนะครับ อันนี้มันก็จะมีรายละเอียดของบัตรเครดิตนะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะอ่าน ถ้าอ่านไม่ออกก็อาจจะใช้ Google Translate หรือว่าให้เพื่อนช่วยแปลก็ได้นะครับ โอเค แล้วก็อันนี้ก็จะมีน่าจะเป็นรายละเอียดสัญญาอะไรต่างๆนะครับ ก็จะแบบหนามากเลยทีเดียวนะครับ ที่เราสามารถที่จะอ่านได้นะครับ ศึกษาเพิ่มเติมกันไปนะครับ แล้วก็อันนี้เนี่ยมันก็จะเป็นการลงทะเบียน อันนี้น่าจะเป็นการลงทะเบียนนะ อะไร สองพัน point นะครับ สองพัน point ตกนะครับผม อันนี้ก็ อันนี้ก็จะต้องไปลงทะเบียนออนไลน์นะ ผ่าน อี นาวิ อะไรของเขาสักอย่างนะ โอเค เรามาดูเรื่องของบัตรดีกว่าเนาะ อันนี้นะเขาจะส่งอีเมลมานะครับ ว่าแบบเออ อันนี้ก็จะเป็นพวก เกี่ยวกับการ์ด เราสามารถที่จะตรวจสอบสถานะของการ์ดได้นะครับ แล้วก็กดเข้าไป แล้วก็เรา อันนี้เมื่อกี้เขาให้ ไอ ดี มาใช่ไหมในอีเมลเมื่อสักครู่ เราก็กรอก ไอ ดี เมื่อสักครู่ลงไปเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นวันเดือนปีเกิดของเรานะครับ เราก็ใส่เข้าไปนะตาม pattern ที่เขาบอกนะครับ แล้วก็อันสุดท้ายเนี่ยก็คือกรอกเป็นเบอร์โทรศัพท์นะครับ เบอร์โทรศัพท์ สี่ตัวสุดท้ายนะครับ สี่ตัวสุดท้ายเราก็กรอกลงไปเลย เนี่ยเขาก็จะมีบอกเป็นอย่างนี้เลยนะครับ ทุกคน อย่างที่ทุกคนเห็นนะก็คือขั้นแรกเนี่ยสมัครปุ๊บข้อมูลส่งไปยังที่นู่นนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ทางนู้นเขาก็จะออกบัตรอะไรแบบตรวจเช็คข้อมูลอะไรต่างๆ เสร็จปุ๊บเขาก็จะส่งข้อมูลกลับมาหาเรานะ พอข้อมูลกลับมาหาเราปุ๊บก็การ์ดเนี่ยก็จะถูกออกออกมาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็การ์ดก็จะถูกส่งมาที่เรานะครับ ขั้นตอนสุดท้ายก็คือเราก็ไปลงทะเบียนใน อี นาวิ นะครับ เพื่อที่จะลงทะเบียนการ์ดของเราให้เสร็จเรียบร้อยนั่นเองนะครับ ครับในส่วนต่อมานะครับ ก็จะเป็นส่วนของ Rakuten อี นาวิ นะครับ เราก็จะล็อกอินเข้าไปนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยเราก็สมัครกันตั้งแต่ตอนสมัคร บัตรเครดิตตอนนั้นแล้วนะครับ มันก็จะมีให้กดสมัครอยู่นะ เราก็เพียงแค่ล็อกอินเข้าไปเท่านั้นเองนะครับ อ่าหลังจากที่เราล็อกอินเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คืออ่าตัว เมื่อกี้ name อ่ะ username อ่ะให้ใช้เป็นอีเมลนะครับ แล้วก็ password ก็เป็น password ที่เราตั้งเนาะ พอเสร็จปุ๊บแล้วก็ Rakuten card หน้านี้นะครับ ก็เราก็มาดูนะ input อ่าเราก็มาดูว่าการ์ดของเราเป็นแบบไหนนะครับ นี่นะครับ เราก็ใส่ข้อมูลต่างๆเข้าไปนะครับ card brand ของเราเราก็เลือกเป็นของ เจ ซี บี นะ แล้วก็ card number นะครับ หมายเลขของบัตรวันหมดอายุนะครับของบัตร ซึ่งเขาก็ระบุไว้ในบัตรหมดแล้วนะครับ เราก็จะมีพวก เอ่อตัวโค้ดที่อยู่ด้านหลังนะครับ แล้วก็มีวันเดือนปีเกิดของเรานะครับ แล้วก็เบอร์โทรศัพท์นะครับ โอเค เราก็ใส่เข้าไปได้เลยครับ หลังจากนั้นนะครับ มันก็จะเข้าสู่หน้าของ verification นะครับ เราก็ตรวจสอบข้อมูลนะครับ แล้วก็เอ่อ แล้วก็ดูพวกข้อมูลของ Terms of Service อะไรต่างๆนะครับ ข้อกำหนดเนาะของการ์ดแล้วก็ของ Rakuten eNavi ด้วยนะครับ แล้วก็กด ยอมรับนะครับ ทั้งสองอันลงไป มันก็จะมีเรื่องของฟรีอีเมลจาก Rakuten นะครับ ว่าเราจะรับ magazine หรือไม่รับนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่นะ อันนี้ก็ ถ้ากดรับ ก็ได้นะครับ อันนี้ก็รับได้ฟรีเลยนะครับสำหรับฟรีอีเมล magazine หลังจากนั้นเราก็ register ครับ อันนี้มันก็จะโชว์ตัว Rakuten eNavi เนี่ยมันก็จะโชว์เรื่องสถานะการจ่ายเงินอะไรต่างๆนะครับ เราก็สามารถที่จะดูในนี้ได้เลยนะครับ ถือว่าสะดวกมากเลยนะครับเอ่อหลังจากนั้นเราก็อาจจะไปเช็คอีเมลสักนิดหนึ่งนะครับ ว่าอีเมลที่ เอ่อเขาส่งมา confirm นั้นได้ส่งมาถึงอีเมลเราหรือยังนะครับอ่าถ้ามาถึงเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เป็นการ confirm แล้วก็เสร็จสิ้นเราก็สามารถที่จะเริ่มใช้งานตัวบัตรเครดิตของเราได้เลยนะครับ นี่ก็เป็นการเสร็จสิ้นเพียงเท่านี้นะครับสำหรับการสมัครบัตรเครดิตนะครับของ Rakuten เจ ซี บี นะครับ หรือว่าจะเป็นตัวอื่นๆก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับ ก็ ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ อย่างที่หนุ่ยได้บอกไปนะครับถ้าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆและพี่ๆหลายๆคนนะครับ แล้วก็ถ้าหากว่าอยากให้หนุ่ยทำคลิปวิดีโออะไรเพิ่มเติมนะครับ สามารถที่จะคอมเมนต์บอกกันได้ที่ใต้คลิปวิดีโอหรือบอกมาหลังไมค์ก็ได้นะครับ แล้วก็ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย